เลยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตำปูปลาร้าค่ะโอ้โหแซ่บมากเลยค่ะ
Clear River
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเคจะตำส้มตำนะคะตำส้มตำปูปลาร้าค่ะไปชมกันเลยนะคะก็มีนะคะ ปูค่ะ น้ำปลาร้าพัชไลเคเองค่ะ ผงนัวเราผงชูรสนะคะ ใช้พริกแห้งค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ น้ำมะนาวค่ะ เม็ดกระถินค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ มะเขือเปราะมะเขือเทศค่ะ แล้วก็เส้นมะละกอนะคะ เลยนะคะพริกแห้งค่ะ1ช้อนแกงใส่ลงไปเลย ผงนัวหรือผงชูรสนะคะ น้ำเชื่อมค่ะ1ช้อนแกง น้ำปลาร้าพัชไรเคเองค่ะ1ช้อนแกง ปูค่ะ3ตัว ปูสะแหมนะคะ มะเขือเทศ2ลูกมะเขือเปราะ1ลูกค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ1ฝัก เม็ดกระถินนะคะ ตามใจชอบเพราะว่าเหลือหน่อยเดียว มะนาวค่ะ1ลูก บีบลงไปเลย แล้วก็ยวกยวกเลยนะคะ ตามด้วยเส้นมะละกอค่ะ1หยิบ ผักชีฝรั่งค่ะ1ต้นใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะตำปูปลาร้าค่ะโอ้โหแซ่บมากเลยค่ะ เพื่อนๆไปตำกินกันดูนะคะตำปูสะแหมค่ะตำง่ายๆค่ะปลาร้าก็ต้มเองค่ะปลาร้าพัชไรเคเองค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย